อ่ะวันนี้ครับเรามีสินค้าจาก BOTH Audio Technic ใหม่ล่าสุดนะครับนี่คือเครื่องปั่นไฟ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับจาก BOTH Audio Technic วันนี้เราเปิดตัวสินค้าใหม่ในชื่อว่า ซื้อท่านตังวะ เราจะมีโลโก้ BOTH Audio Technic นะครับแนะนำสินค้าอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่านี่คือเครื่องปั่นใหม่ นะครับ แล้วก็ ให้สี ยังนี่ เลือดหมูดำนะครับสติกเกอร์ยังไม่เสร็จอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ อันนี้ล้อครับ คำว่าเบิ่งไกลๆนะครับ
เจ้าก็ต้องให้ตัวถึงรอ
ไอ้สัตว์ โดนล้อ นี่ครับ ตัวนี้ดีกว่ารุ่นเก่ายังไงมันดีกว่าคือ แบบว่ากำลังเครื่องใหญ่ขึ้นนะครับ เครื่องยนต์ใหญ่ขึ้นกำลังเครื่องเยอะขึ้นเป็นโวลต์มิเตอร์ดิจิตอลนะครับ นี่คือดิจิตอล แล้วก็ให้เสียงที่เงียบขึ้นครับ กล่องออกแบบมาพิเศษ สำหรับ เครื่องยนต์แบบนี้แบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นนะครับและก็ไดมาตรฐานสูงขึ้นครับเพราะว่า ผมจากที่ขายมานะครับ รุ่นสีเหลืองเนี่ยหลังๆมาโอ้ยมีปัญหาอะไรครับขี้คร้านเคลมครับเลยตัดสินใจเองว่าใครจะไปซื้อตัวเล็กนี่ ช่วงนี้ก็จะพักก่อนครับ ผมจะเอาตัวใหญ่และก็ดีที่สุดมา นำเสนอครับ โดยเคลมกับโรงงานว่าสินค้าของคุณน่ะ ที่ทำให้พวกเราต้องดีนะครับของที่จะมาให้พวกเราขายเนี่ยถ้าไม่ดีจริงเนี่ยไม่กล้าเอามาครับลูกค้าไว้ใจได้นะครับโรงงานที่จะเอาของมาให้พวกเราขายเนี่ยแล้วมันก็ต้องดีจริงนะอย่างเช่นว่าน้ำเนี่ย โรงงานมาบอกพวกเราว่าน้ำอร่อย พวกเรา ก็ต้องเฝ้าบอกลูกค้าว่า น้ำขวดนี้มันอร่อยนะมาซื้อได้เลย แล้วลูกค้าซื้อไปแล้วมันไม่อร่อย ก็แสดงว่า หมาเลยครับ แปลว่าคนขายเนี่ย หมาเลยครับตัวขาย <laughs> ก็เอาเป็นว่าเครื่องปั่นก็เหมือนกันครับ ผมพยายาม เฝ้าหาเฝ้ามองว่าโรงงานไหนดีโรงงานไหนเขามีอะไรพร้อมนะครับ เอาเป็นว่าไอ้มุกผมอะก็ขี้คร้านเข้มเบื่อครับขายแล้วก็ให้มันยาวๆเลยครับขี้เกียจจบๆไป ไม่ใช่ว่าขายแล้วก็มานั่งเคมกันอะไรโอ้วุ่นวายเบียร์ เอาดีๆแล้วครับผู้ใดที่ซื้อเครื่องปั้น ใครจะซื้อของอะไรก็แล้วแต่ครับ ซื้อโทรศัพท์กันใส่ไปแล้วห่างกันโอ้เสียความรู้สึก นั่นปะ ซื้อแพงๆเลยครับผู้ใดซื้อยังก็ได้ นี่จักบาทนี่ครับ
300
300 บาท
3 ชั่วโมง
โอ้ ชั่วโมงละ100กว่าบาทเนี่ยครับ เดี๋ยวประมาณ3 ชั่วโมงก็เบิด 100 กว่าบาท
เออร้อยเนี่ย 3 ชั่วโมงละ100กว่าบาทมันก็
<laughs> ถูกใจ
ตกไป400กว่าคนแล้ว3 ชั่วโมง
เออ เอาเสียบแล้วงานบ่ถึง200ครับ
อืม3 ชั่วโมงนี่แหละพี่
แม่นครับ เอาอีหยังเติมครับ
เดี๋ยวไปเอากล้วย อันไหนเอฟ
ไอ้ไปเที่ยวหัวกันนะ
เอาจับคนนึงจับ
เห็นบ่นั่นแนมเห็นบ่นั่นเบาเบาเบา
เอ๊ะนิดหน่อย
สีถลอก
โอ้ยมันก็โบอันง่ายไปเลยของ
เครื่องนี้ใช้น้ำมันดีเซลนะครับ
อาจจะมีมั่ง
เป็นเครื่องดีเซล
เดี๋ยวพาขี้ริ้วพาขี้ริ้ว
บอกเลยว่า สุดจัด สุดจัด เครื่องเงียบครับ
มันร้อยเดียวครับเต็มถัง
เป็นเครื่องที่เงียบ
ใส่
มากๆครับ
งานบวช
ได้สามงาน
เงียบกว่าเครื่องเหลือง เยอะเลยครับ
ไม่สิ้นนั่น
กันงานแต่งกันเบิดให้10 บาท
สวัสดีครับ
อ๋อ
หยังอะดิ
อ๋อสิบอกก็เดี๋ยว มองระยะนี้มันสิเสียงหนาหน่อยหนึงนะครับ
ครับ
เพื่อให้มองไกลๆมันพอดี
แม่นบ่
แม่นครับ
บาดนี้หน้ามันสิจางบ่
บ่ครับ
บ่
ลองยางฟังเบิ่งก็ได้
แห้งไก่แห้งหนา
บ่ครับ
มันสิหนาก็หน้านี่น่ะ
มันสิหนาฮอดประมาณนี้ เพราะว่าผมฟังเบิ่งอ่ะ ผมไประยะองอ่ะ มันเสียงบางๆ ผมเลยมายกมิดโลขึ้น
ครับ
ตรงนี้มันก็เลยหนา บัดนี้ ระยะกลางก็สิพอดีอยู่ แต่ว่าหมองนี่มันจะเป็นเสียงกลางมันจะหายมันจะมีแต่มิดโลกับแหลม
ข้างๆนั่นบ่
แม่นครับ เพราะว่าดอกเห็นดอกที่มันเอียงเอียงป่ะครับ มันมาอยู่ข้างกัน
ตรงกลางแม่นบ่
แม่นครับ ดอกสมมุติว่าดอกข้างทางนั้นครับ
อืม
เห็นป่ะครับ
ริมนี่แม่นบ่
ริมสุดมันเอียงมาทางนี้เห็นป่ะครับ
ครับแม่นแม่นแม่น
ริมของดอกนี่ก็เอียงมาทางนี้เห็นป่ะครับ
แม่น
นี่ละเมื่อมันอยู่คนละหม่อง แต่ว่ามันเอียงมาทางเนี่ย
อืม
อันนี้กว่าจะเดินทางมาฮอดดอกเนี่ย มันก็เลย หักล้างกันตรงนี้มันก็เลยบ่มีกลาง
ครับ ที่มาตัวนั้นอืม
ครับ วิธีแก้คือเราอาจจะเอามาต่อกัน เอามาต่อกันบนล่างไหมครับ
ต่อ ลักษณะเรียงนี่บ่
เหมือนข้างล่าง
โอ้เรียงสี่บ่
แม่นครับ
มันสิบังโล่บ่ฮึบังโล่มันสิมีปัญหาบ่
บางโลกับบังแค่กลางครับ ตู้ขอบกับบ่ได้บัง
แม่นบ่
แม่นบ่ครับ กับบ่เป็นหยัง
อืม
แต่ว่าบอกไว้เพื่อแก้ที่หลังครับ ปีหน้า
นี่นะผมคิดว่าผมสิเปลี่ยนอันตู้กลางใหม่ผมว่าสิเอาฮอนโหลดแต่ว่าให้โหลดตรงเบิดแหม ผมสิเปลี่ยนเป็น
โลตรงเบิดก็บ่ได้ครับ
แม่นบ่บ่ได้แม่นบ่
โลตรงหมดก็ข้างๆก็หายก็
หายคือเก่าแม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อ
ไอ้ ก็ บอกให้รู้สิครับ ใส่จั่งซี้ล่ะมันดูดีแล้ว
ครับ
บ่มีผู้ตีเราดอก
แม่นอยู่ คันบ่ฟังบ่อีหลีก็บ่
<laughs> แม่นครับบ่มีผู้ตีดอกแต่ว่า
คันบ่
ผม คำโทนร่วมก็ได้โทนเดียวกันอยู่
ครับ ครับ
เดี๋ยวเรือข้างหลังครับ เดี๋ยวผม
กับไมค์เนาะไมค์นำเด้ไมค์แหน่
ได้ครับได้
ไมค์แหน่
ไม้นำกับไม้ลอย
เดี๋ยวให้เขาเจ้า
เดี๋ยวท่านผู้ชมฟัง อันนี้เทียที่3นะครับเทียที่2ท่านได้ลงคลิปอยู่ครับ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังยากก็บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
<laughs> ว่าปีหนึ่งหรอวะ
เอาแต่สะดวกเกือบ
ตั้งแต่พายุเข้าปีว่าหั่นน่ะ
เดี๋ยวแล้ว
แม่นแต่พายุ
ที่เขามาจอดเนี่ย
แม่นแม่นแม่น
เดี๋ยวปึดๆมานั่นจักสิแล้วบ่แล้ว
<laughs>
<laughs>
ฝนนั่นเที่ยวแรกฝนเที่ยวแรก
ครับ ฝนเดียวแรกที่มีเวที
เที่ยวที่สองนี่ ฝนตกกลางเว้น
แม่นครับ
อาจารย์บทมาบ่ายๆจังหน่อยฝนตกแล้ว
แม่น
ได้หอบนี้เขาไป
ฝนตกเศร้าแล้วอันยาคือเขียวอยู่นี่
เล่นเฮ็ดนอกในบ้านอีกโอ้
แม่นครับ
ครับหน้าธงนี่ท่านได้เกี่ยว
แม่น
หน้าธงนี่คือเขียว
ตอนนั้นเขาไม่พี่เซตลำโพงนำแต่ว่าไอ้เวทีนำเวทีนี่ผมไปเปิดกีฬาสีมื้อนึงใส่ได้
อ๋อ
ดีอยู่
ได้ครับ
ได้ผมว่ารถแห่จอดข้างนึงแล้วก็วางลำโพงข้างนึงก็ balance ดีอยู่
ครับ เดี๋ยวฟังเสียงกัน
หลังเลิกแถว น้องสิฟ้าวไปหยิบกระดาษปากกา เขียนถ้อยคำว่าตั้งใจเรียนเด้อจ้าแล้วเอาไปป้อนใต้โกนโต๊ะอ้าย แอบฮักอ้ายมานานหมู่ก็เตือนว่าให้เพื่อใจ สิอกหักได้ง่ายๆกับการแอบมักรุ่นพี่ แล้วมื้อนี้เวลาประมาณเที่ยงตรง ขณะที่น้องย่างลงอาคาร เห็นอ้ายย่างจับมือกับสาวม.ปลายออกจากโรงอาหารเบิ่งจากเหตุการณ์คือน้องอกหัก แม่นบ่ อกหักดัง ปอกนี่บ่คือคำว่า สมุดปากกา หลุดมือเหียลงทันใด แก้วน้ำกาเหียไหลหาการบ้านภาษา ไทยต้องส่งคาบบ่ายสิเฮ็ดจั่งใด ล่ะ น้ำตาหอมนวล